เขาอยากรู้ข้อมูล
ทางบอลกาแฟเราเป็น
ส่วนไหนบ้าง
ผมว่าซน
พิเศษค่ะ
อยากจะรู้ว่ามันเล่นแบบพี
ด้วยเช่นเดียวกัน
มันเล่นแบบ pressure profile ได้ไหม
23 กับเรานะคะในราคา
ผมแค่อยากรู้ว่าไอ้เครื่องอย่างเงี้ยเล่น pressure profile ได้ไหม
40,000
สูงต่ำ3ไป9กลับมา3ตัดไป 10ไม่ได้
อยู่ที่ บาท
มันเล่นได้กี่ระดับ
แบบนี้ค่ะพรุ่งนี้อีก
ตาม auto มันอ่ะ
แค่4เอง
สุดท้ายแล้วนะคะ
สี่
ช่วง pre-brew
ชัวพีพีโบ
แล้วก็ช่วง shoot
ชูส
shoot ขึ้น ไปว่าจะ
ramp up ไป จะเอาเท่า ไหร่
ramp up ไปว่าจะถึงกี่บาร์กี่บาร์ 9บาร์ก็จะ
ถึงเท่าไหร่สมมติ9 บาร์
shoot 9บาร์ไปกี่วิ
กี่วิ
แล้วพอถึง9บาร์เสร็จปุ๊บ
จะไปทางไหน
วิ่งนิ่ง วิ่งนิ่ง
จะวิ่งนิ่ง
วิ่งนิ่ง 9บาร์เนี่ยไปอีกกี่วิ แล้วก็จบ
เนี่ยเขาก็จะมี
ลงมาอีกกี่วิ
อ๋อเป็นอย่างนี้ slurp
ใช่ มันจะไม่ขึ้นแบบอย่างนี้เหมือนจะ
เหมือนกับพวก Decent หรืออะไรพวกนั้นมันทำไม่ได้
กราฟตัว
ไม่เหมือน Strada
ถ้า ตัวน้าได้อะจะเป็น EP ได้
ก็จะมีกิจกรรม
Strada EP ได้
อ๋อ Strada EP ไม่ได้แต่ตัว mod อะไม่ได้
ไม่ได้
ก็คือเน้นแบบมาตรฐานอย่างนี้ไปเลยแต่แค่สี่ช่วงก็อร่อยแล้วโอ้โห
ใช่ ก็ pre-brew อย่างเงี้ยก็ขึ้นเนี่ยถ้าผมลากก็ประมาณแบบนี้นี่คือ
อ่า
pre-brew
ครับผม
ช่วง shoot ramp up ขึ้นไปขึ้นมานี้สมมติ 9บาร์แล้วก็มางี้วิ่ง9บาร์เท่าไหร่
แล้วก็ drop
วิ่ง9 บาร์เท่าไหร่แล้วก็ตกลงมา
แล้วก็ เราก็ลงมา 3 ให้มันแบบว่ามี body หน่อย
หรือจะตกอย่างนี้ก็ได้วุบลงมาเลย
ก็ได้ด้วย
ก็เฉียง
โอ้เล่นแค่นี้สี่ช่วงก็ซับซ้อนแล้วรสชาติก็ซับซ้อนแล้ว
ได้ มันก็รสชาติก็ดีขึ้น
มันเครื่องคอมพิวเตอร์ชัดๆนะ
ก็โปรไฟล์ที่สร้างได้ก็มีทั้งหมด15
อ๋อแต่ว่ามันคือเซตได้ตามที่เราเซตเลยนะจะเอาขึ้นเรา
อยู่เนี้ย ใช่ สมมติโปรไฟล์หนึ่งวิ่งประมาณแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้โปรไฟล์ 2 อย่างนี้อย่างนี้ได้
15 โปรไฟล์ อีนี่กาแฟนมไอ้นี่โน่ ไอ้นี่ช็อต15โปรไฟล์เลย
ใช่15โปรไฟล์
เล่นแร่แปรธาตุบางครั้งมีเมล็ดเยอะต้องทำโปรไฟล์นั้นกับเมล็ดนั้น
ครับ
นั่นแหละเลยต้องเล่น pressure profile ครับกาแฟจะได้ไม่แฟลต
แต่ในส่วนของตัว MODBAR EP เนี่ยเรามองไม่เห็นกราฟ
ต้องในมือถือมี
ก็คือเราต้องเขียนกราฟเอง
iPad ก็คือเซตไว้เลยแหละ
ใช่ว่าวิ่งประมาณนี้กราฟน่าจะขึ้นประมาณนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าเป็น MODBAR EP เอ้ย Strada EP เนี่ยเรา ไป create ในคอมเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นกราฟได้เลยคลิกปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่า
อ๋อ
ช่วงขึ้นมาจะมองเห็นกราฟจะมองเห็นเส้นกราฟในตัวคอมนะ
ครับ
แต่เวลาทำก็จะมองไม่เห็นซึ่งจะไม่เหมือนกับตัว Tempesta
มันเน้นเรียบหรูนะอันนี้
IFRC นะจะมองเห็น
เดี๋ยวเราไปดูตัวนั้น
Tempesta มันจะมีสองรุ่นคือ FRC กับกาล่า
ครับ ถ้าคนชอบซน
กาล่า
ถ้า FRC จะเป็นทำโปรไฟล์ได้แต่ว่าตัวกาล่ามันแค่เป็นแค่ตั้งระดับน้ำแต่ว่าสามารถมันจะขึ้นเดี๋ยวลองดูอันนี้คุณแน็กเขาจะขึ้นอันนี้ให้
ไปดูเลยดีกว่านะ ถ้าอย่างนั้นดูด้วยกัน มาลองมาดู
อย่ามองฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวงง
จุดนี้เนี่ย T0 T1 T2 T3 T4
นี่คือขึ้นไปตามบาร์
ใช่ T0 ก็คือช่วง pre-brew pre-brew นี่คือปั๊มไม่ได้ทำงาน
ครับ
แรงดัน pre-brew ที่ออกมาได้จากตัวแรงดันของ boiler ปุ๊บ อันนี้เขาตั้งไว้แล้ว2วิเสร็จจาก2วิปุ๊บเนี่ยอ่ะ ช่วงที่มัน shoot ขึ้นเนี่ย
ยิงไปกี่เท่าไหร่10 วิ
10วิ
แล้วก็บวกกันไป20แล้ว
ไปแตะอยู่ที่9บาร์เนี่ย
ก็จบเท่าไหร่ทั้งหมดก็รวมบวกกันไปอ่ะ
ใช่ใช่ส่วนมากก็จะอยู่
double shot ก็40
จะไม่เกิน30ส่วนมากจะก็ทำกัน
36 ถ้าเขา 18ก็จบ36ตามอัตราส่วน
ประมาณนั้น ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
โอเค อ๋อเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจแล้ว เป็นความลับดำมืดมาตั้งนาน
พวกอุณหภูมิพวกอะไรก็เข้าไปตั้งค่า
อืม อ๋อนี่พี่กดกันฝั่งนี้เลยเหรอเนี่ยปกติมันอยู่ต้องหันฝั่งนู้นไหมถ้าทำงานกันจริงๆอ่ะ
ว่าเลือกเอา
ใช่เวลาทำงานจริงเขาจะย้าย
ใช่ใช่ ใช้งานจริงๆจะ
อ๋อไปอยู่ตรงโน้นอันนี้มาโชว์ให้ลูกค้าดู
อยู่ทางบาริต้าแต่นี่เขาโชว์เฉยๆ
โอเค
ก็จะมีให้เลือกว่าเลือกบาร์หน่วยบาร์เป็นอะไรอุณหภูมิ
มินิมอลมากเลยนะมันเท่
จะมีให้เลือกเอามิลลิลิตรเลือกได้
เออ
สามารถที่จะเซตได้ว่าช่วงลิ้นเราจะลิ้นได้กี่วิ
อืม อืม
นะครับก็เลือกเอาตาม ตัวโปรแกรมนี้ อันนี้เขาตั้งไว้ลิ้น4 วิเช็คโย
โอ้เซ็ตที่ดีมากเลย
ตัวเลขที่ขึ้นบนตัวหัวกรุ๊ป สามารถที่จะตั้งได้ว่าจะนับ ขึ้นหรือนับลงถอยหลังแต่ละช็อต
อืม อืม
เลือกเอาได้
อุณหภูมิน้ำระหว่างนั้นได้ด้วยไหมหรือว่ามันก็น้ำเท่ากันไปเลย
เท่า
เท่ากันเลย
อุณหภูมิตอนนี้เขาตั้งไว้อยู่ที่เดี๋ยวนะ
อืม
ตอนนี้เขาตั้งไว้ 95ก็จะอยู่ 95ตลอด
95อ่า โอเคเข้าใจแล้ว
ครับ
แฟลชไดรฟ์เอาไว้ก๊อปโปรไฟล์เหรอ
ใช่
อ่า
สมมติว่าเราสร้างตอนนี้ใส่ไว้แล้วปุ๊บ
เสร็จแล้วเราก็ให้อีกเครื่องหนึ่งให้เพื่อน
15 โปรไฟล์ มาใส่นี่เอานี่
มันมี15 โปรไฟล์
ทีเดียว
อ่า
นะ ก็คือแต่ละโปรไฟล์ตั้งไม่เหมือนกันได้อย่างที่แบบว่ามี
ไม่ใช่แบบ โอเคโอเค
tier 1 tier 2 tier 3เนี้ยก็คืออย่างที่บอกว่าจะเอา
อืมอืม
เท่าไหร่ขึ้น
เหมือน Strada เนอะที่เราทำไว้เป็นโปรไฟล์แล้วก็ส่งให้เพื่อนได้โอเคยังไม่เป็นระบบ
ทีเท่าไหร่
Wi-Fi นะ
แต่ Strada มันจะ
แต่เนี้ยสมมติว่าเรา copy จากเครื่องนี้มาใส่เครื่องนี้สมมตินะ
อืม
ไอตัว MODBAR เนี่ยมันจะเร็วกว่า Strada ต้องรออยู่พักหนึ่ง ช่วงที่มันโหลดข้อมูลเข้าไป
อืม อ่าแต่นี้ก็ก๊อปอันนี้ก็อีกหัวนึงอีกหัวนึงได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
โอเค ไป
เดี๋ยวลองไปดูเทมเพสต้าตัวกาล่า
นี่คือ mod ครับผม
ตัว
MODBAR จากบอนคาเฟ่ ตัดไป